ค่ะ คุณกองเงินจ้า
ฟังเสียงคนหล่อไปก่อนอ่าใช่
เอาแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
อันนี้ผมไม่เถียง นะครับผมไม่เถียง
ค่ะ
นะครับก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะฝากแชร์ให้ด้วย ขอคอมมานโดกินหน่อย ทำไมมันร้อนอย่างนี้ ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะจับโทรศัพท์ผมแช่น้ำแล้ว แป๊บนึง
ขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่คอยให้กำลังใจและสองข้างทางนะคะขอบพระคุณไก่ย่างเขาสวนกวางร้านปูเป้ปูปูปูนะคะ คอยให้กำลังใจคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะกำลังมานะ สวัสดีค่ะร่วมทำบุญกันได้ไหมคะ ลงมาด้านล่างได้เลยค่ะคุณเอกพันธ์มาแล้วค่ะคุณเอกพันธ์มาแล้วค่ะ ร่วมทำบุญกันได้นะคะกับคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะร้านปูคู่
กี่กิโลเมตร
ร้านปูคู่ไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ
หมายถึงวิ่งมาแล้วใช่ไหม ประมาณร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้านะครับวันนี้เป็นวันที่เจ็ดของการวิ่งนะครับเซตที่หนึ่ง
ขอบพระคุณนะคะ ข้าวเหนียวไก่ย่างให้กับพิธีกรห้านะคะ
นะครับเซตที่หนึ่ง ด้วยอากาศแบบนี้นะครับ
ฝากซื้อส้มตำ
พี่เลี้ยงนะครับพี่เลี้ยง
ฝากซื้อส้มตำให้
นักวิ่ง นะครับประเมินแล้วว่าอากาศมันร้อนมากนะครับก็จะให้วิ่งแค่วันละสองเซตเซตละสิบกิโลซึ่งขณะนี้นะครับถึง
แล้วมาสิบห้าค่ะ แยม แยม
เลยกลางดงมาแล้วนะครับเลยกลางดงมาแล้วช่วงตลาดผลไม้เยอะๆนะครับ
ส้มตำ ส้มตำให้หน่อย ไม่ครับ เดี๋ยวเนี่ยก็เอาเอาค่ะ เราเอาส้มตำเสร็จรถมอเตอร์ไซค์อ่ะตำลาว ขอบพระคุณนะคะคุณสงสารจะไปเที่ยวปากช่องใช่ไหมคะ แวะให้กำลังใจคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะ ที่จะทำบุญสอดซ้ายเลยนะที่ซ้ายได้เลยค่ะ
ก็ เทรนเนอร์คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับก็จะมี นอกจากว่าจะคอยส่งวิตามินนะครับคอยส่ง น้ำดื่มให้จิบตลอดเส้นทาง นะครับก็ จะคอยเอาผ้าเย็นที่ซุบน้ำนะครับคอย ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อปรับอุณหภูมิในร่างกาย นะครับแล้วก็ประเมินสภาพอากาศประเมินสภาพร่างกายตลอดเวลา
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะที่คอยให้กำลังใจนะคะ เตรียมกล้องให้กล้องมาชั้นสี่เลยค่ะ
เดินหน้าไปดิเดินหน้าไปดิโอ้ย
คุณน้ำพิงไปกิจกรรมตลาดค่ะไปที่ตลาด
โอ้วันนี้ที่พักอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
ไปส่งไหนคะ ขอนแก่น
นะครับ
ไปไหนก่อนไปขอนแก่นหรือชัยภูมิก่อน ชัยภูมิก่อนแล้วค่อยไปขอนแก่นเนาะใครอยากได้ บี วาย พี ตามไปชัยภูมินะคะ แล้วค่อยไปขอนแก่น
ตอนนี้จังหวัดนครราชสีมา
ขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่คอยให้กำลังใจสองข้างทางนะคะ
นะครับนครราชสีมาอ้าว
ร่วมทำบุญคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะ
สมาชิกเพจต้นปราการนะครับ
คุณแม่ค่ะกางร่มค่ะไม่ได้ไปแดดกางร่มค่ะกางร่มไว้นะคะ
ที่ รับชมอยู่นะในบ้านฟ้าต้นปราการนะครับแอดมินผมปักหมุดให้แล้วนะปักหมุดช่องทาง
กางร่มไว้คุณเอกพันธ์มาแล้วค่ะขอบพระคุณนะคะที่คอยให้กำลังใจนะมาแล้วค่ะมาแล
นะครับที่จะร่วม้บุญนะครับ
ว กางร่มไว้นะคะคุณแม่ค่ะกางร่มไว้ค่ะ
ส่วน ใน TikTok นะครับสมาชิกผมขึ้นคอมเมนต์ให้แล้วนะผมปักหมุดให้แล้วนะครับเช่นเดียวกับเพจหลักนะครับสัญญาไม่ทอดทิ้ง
แดด แดด
ขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนะครับซึ่งผม ไลฟ์แล้วก็บรรยายอยู่ในขณะนี้นะครับแอดมินต้นปราการนะครับเราขึ้นบาร์ให้แล้วนะครับขึ้นบาร์ให้แล้วนะครับขึ้นเลขที่ขึ้นเอ่อ คิว อาร์ Code ให้แล้ว นะครับก็ ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ พี่บินอยู่ข้างหลังผมไม่แน่ใจว่านี้แกอยู่ข้างหลังหรืออยู่ข้างหน้าแต่แกจะวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปรับเงินด้วยส่วนหนึ่งวิ่งไปทักทายนะครับส่วนพี่ไทยก็จะวิ่งยาวๆเพราะว่า ถ้ารอกันเนี่ยนะครับมันไม่ได้คือนักวิ่งเนี่ยบางทีถ้าหยุดมากวิ่งไปหยุดวิ่งไปหยุดเนี่ยบางทีเสียจังหวะนะครับโอกาส ความเสี่ยงของอาการบาดเจ็บมันอาจจะเกิดขึ้นนะครับพี่บินก็เลยบอกว่างั้นพี่ไทยวิ่งยาวๆนะครับเดี๋ยวพี่บินวิ่งตามหลังหรือวิ่งล่วงหน้าไปเพื่อจะรับบุญแล้วก็ทักทายให้กำลังใจนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ พี่ไทยเก่งมากๆขอบพระคุณครับ จริงๆผมก็อยากลงไปวิ่งนะ แต่ติดปัญหาอย่างเดียวถ้าผมลงไปเนี่ย นะเพื่อนสมาชิกก็จะเหงาผมก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้ดีกว่าผมเสียสละที่ไม่ลงไปวิ่งดีกว่า เพราะไม่งั้น เพื่อนสมาชิกเหงาขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครคุยด้วยนะเดี๋ยวก็จะแบบโน่นนี่นั่นนะเราก็เลยตัดสินใจ
ขอบพระคุณนะคะหนุ่มๆที่รอให้กำลังใจคุณเอกพันธ์วัน
นะครับ ไม่ลงไปดีกว่านะครับ
นะคะ เดี๋ยวลงมานะคะเดี๋ยวมอบเงินบริจาคให้กับคุณเอกพันธ์ได้เลยนะคะด้านหลังนะคะขบวนด้านหลัง
เพื่ออยู่กับเพื่อนสมาชิก นะครับ แหม ยุกันจังเลยลงเลยลงเลยค่ะวิ่งเลยวิ่งเลยแหม
ถ่ายรูปโทรศัพท์ไว้ได้เลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ไม่ห้ามเลยไม่มีใครห้ามเลยมีแต่คนยุ นะครับมีแต่คนยุ ใครบอกว่าผมกลัวเหนื่อยผมไม่กลัวเหนื่อยหรอกโดแค่นี้จิ๊บจิ๊บผมบอกแล้วผมลงไปนะสิบกิโลเนี่ยผมบอกเลยจิ๊บจิ๊บนะสิบเมตรแรกผมก็หอบแล้ว นะครับสิบเมตรแรกก็หอบแล้ว นะเดี๋ยวกลายไปว่าจะเป็นห่วงเขาเป็นเป็นภาระ เราเนี่ยจึงเสียสละ อันสูงสุดที่จะ ไม่ลงไปวิ่งกลางแดดนะ อยู่กับเพื่อนสมาชิกในไลฟ์นี่แหละ นะครับผมเป็นคนที่เสียสละสุดๆแล้ว เออ สงสารอย่าลง <laughs> แต่ไม่ที่ว่าสงสารอย่าลงเลย ถึงไหนแล้วเนี่ยเลยกลางดงมาแล้วผมก็บอกไม่ถูกว่าผมโอ้แต่ฝนมามืดตึ๊บเลยนะ วิ่งมั่งวิ่งผมก็วิ่งเมื่อวานผมก็วิ่งเมื่อวานผมก็เดินวิ่งโอ้โหถ้ากลับไปก็โหน ถึงกับล้าเหมือนกันนะ คือผมอิจฉานะอิจฉาคนที่วิ่งแบบเนี้ย เออยิ่งวิ่งไกลๆจะโอ้โหวันละยี่สิบโลนี่ไม่ธรรมดานะ เออวิ่งแบบนี้นะผมบอกเลยว่าอิจฉาคนเหล่านี้นะเขาเขาวิ่งได้ นะมันมีผลมันดีต่อสุขภาพมากเลยนะ พี่บินอยู่ข้างหลังมั้งหรืออยู่ข้างหน้านี่แหละ เขาวิ่งเขาวิ่งหย่อๆบางทีเขาวิ่งเร็วกว่าเขาก็จะวิ่งมาล่วงหน้าไปนะครับไปรับบริจาคบ้าง ไปถ่ายรูปกับ เอฟ ซี บ้างนะครับ วิ่งรายการอะไรวิ่งรายการ โครงการบ้านสุขสุดท้ายนะครับโครงการสัญญาไม่ทิ้ง ขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายโดยคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ นะครับซึ่งต้องบอกว่า โครงการเนี่ยหลายคนเพิ่งยังไม่ทราบนะครับหลายคนเพิ่งเข้ามา หลายคนยังไม่ได้ติดตามข่าวสารนะครับก็เป็นโครงการที่
ขอบพระคุณนะคะคุณค่ะที่คอยและให้กำลังใจ
คุณไทยเอกพันธ์บริฤทธิ์นะครับตั้งใจนะครับที่จะวิ่งจากกรุงเทพ
ค่ะด้านหลังเลยค่ะมอบทำบุญและผลิตภัณฑ์ด้านหลัง
นะครับไปอุบลผ่านเก้าจังหวัดในหกร้อยกว่ากิโลนะครับเพื่อจะรับเงินบริจาคนะครับคนละห้าบาทสิบบาทหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
นะครับรวบรวมเงินนะครับไปสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สอง นะครับบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองนะครับที่คุณบินไปซื้อที่ดินไว้แล้วก็จะสร้างแต่ว่า มูลค่าการก่อสร้างเนี่ยมากกว่ายี่สิบเอ็ดล้านบาทนะครับประมาณยี่สิบเอ็ดล้านบาทยังไม่รวมอุปกรณ์นะครับทั้งเตียง
สวัสดีค่ะแรกจะหมดวันนี้
อุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรต่างๆซึ่งต้องบอกว่า
ของ นะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะลอง
บ้านหลัง
จากผลิตภัณฑ์ได้นะคะกำลังมาแล้วจากคุณนะคะ
ที่สองหรือบ้านสุขสุดท้ายสองเนี่ย จะสามารถดูแลผู้สูงอายุที่ไม่มีญาติผู้สูงอายุที่ไม่มีใครดูแลนะครับได้ครั้งละเจ็ดสิบท่านเจ็ดสิบคน เข้ามาอยู่ในบ้านโดยมีผู้ดูแลมีคนดูแลอย่างดีนะครับมีคนคอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวป้อนน้ำป้อนข้าวอาบน้ำสระผมให้อย่างดี นะครับอยู่อย่างมีความสุขโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับตายไปก็ทำศพให้เอากระดูกไปลอยอังคารให้ถึงเวลาก็ทำบุญให้ นะครับอยู่แบบครอบครัวนะครับ อ๋อแอดมินผมบอกว่าคุณบินวิ่งตามหลังอยู่ ใช่ผู้สูงอายุอ่ะเยอะขึ้นปัจจุบัน แล้วต้องบอกว่า จะด้วยอดีตอะไรที่ผ่านมาก็ตามนะครับปัจจุบันเนี่ยผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวมากขึ้น บางคนไม่มีครอบครัว บางคน จากบ้านเกิดเมืองนอนมาใช้ชีวิตในเมืองหลวงมากขึ้น นะครับในวัยสาววัยหนุ่มวัยแก่เอ้ยไม่ใช่วัยแก่ประทานโทษแหมพูดแก่เดี๋ยวมีเคืองในวัยสาววัยทำงานเนี่ยนะครับวัยหนุ่มวัยทำงานเอง นะครับ ก็ยังมีเรี่ยวมีแรงนะมีเงินเก็บบ้างนะครับแต่ไม่มีครอบครัว พอแก่เฒ่าแก่ชราไปเนี่ยไอ้เงินเก็บก็เริ่มหมด ไปนะครับคนดูแลก็ไม่มี นะครับบางคนนะครับป่วยติดเตียงบางคนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง นะครับไม่มีใครดูแล นะครับ หลายครั้งหลายเคสที่คุณบินไปเห็นแล้วยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าบ้านหลังเดิมที่ทำไว้นะครับมันแน่นไปหมดนะครับจากเดิมเนี่ยสิบห้าเตียงก็ปัจจุบันยี่สิบเตียงเข้าไปแล้วนะครับยัดจนทุกซอกมุมไปแล้ว จึงตั้งใจว่าจะสร้างบ้านหลังที่สองนะครับซึ่งเป็นอาคารสองชั้นแยกผู้ป่วยชายหญิงแยกผู้สูงอายุออกมา นะครับแล้วก็เพิ่มบุคลากรที่จะเข้าไปดูแลผู้สูงอายุต่างๆเข้าไป นะครับรับเอาผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งมากขึ้นเนี่ยเข้ามาดูแลอยู่ในบ้านโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแต่การก่อสร้างเนี่ยเฉพาะการก่อสร้างเนี่ยที่ผมบอกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ล้านบาทแต่ไม่รวมอุปกรณ์ต่างๆคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์คนเดียวเนี่ยคงไม่ไหว นะครับจะแบกหน้าไปขอเงินใครเป็นล้านเพื่อมาสร้างก็คงไม่ไหว นะครับ จะรอระยะเวลาก็คงไม่ได้ เพราะผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งมากขึ้นผู้สูงอายุที่ไม่มีคนดูแลมากขึ้น นะครับจึงตัดสินใจที่ใช้เงินส่วนตัว เริ่มจากการซื้อที่ดินแปลงตรงข้าม นะครับด้วยเงินประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาท ซื้อมาได้แปลงหนึ่งนะครับหวังที่จะสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองวางแผนวางแบบแผนไว้จะรองรับผู้สูงอายุได้ถึงเจ็ดสิบเตียง หกสิบถึงเจ็ดสิบ เตียงโดยประมาณ นะครับตีมูลค่าการก่อสร้างประมาณยี่สิบเอ็ดล้านบาท นะครับเงินยี่สิบเอ็ดล้านบาทมันหาไม่ได้หรอกนะครับถ้าไม่ใช่มหาเศรษฐี ไม่ใช่นายทุนอะไรใหญ่โตนะครับเพราะฉะนั้นคุณไทยเอกพันธ์เองจึงตัดสินใจว่า เมื่อพี่ตั้งใจนะครับพี่น้องตั้งใจนะครับงั้นขอสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้ง นะครับ ขอวิ่ง เพื่อบ้านสุขสุดท้าย นะครับจาก กรุงเทพไปอุบล เพื่อรับบริจาคคนละห้าบาทสิบบาทหรือคนละเท่าไหร่ก็ตาม หวังรวบรวมเงินทั้งหมดนะครับไปสร้างบ้านสุขสุดท้ายโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ นะครับหากแม้นะครับมีวาสนามีบารมีมีบุญพอนะครับได้รับแรงศรัทธาได้รับกำลังใจได้รับแรงบุญนะครับจากพี่น้องคนไทยทั้งประเทศหรือคนไทยในต่างแดนนะครับช่วยกันบริจาคมากขึ้นนะครับมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านก็จะเป็นบุญนะครับเป็นกุศลกับผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าจะต้องซื้อเตียง นะครับไม่ใช่เตียงแค่เตียงไม้ที่ราคาไม่ถึงพันแต่ต้องเป็นเตียงผู้ป่วยที่สามารถปรับเอนนอนได้ซึ่งราคาสูงมากต่อหนึ่งเตียง นะครับแล้วเราต้องใช้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เตียงเพราะฉะนั้นเงินอีกจำนวนมากนะครับที่จะต้องไปซื้อทั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์แม้กระทั่งแพมเพิร์สหรืออาหารอ่อนที่ผู้ป่วยผู้สูงอายุต้องรับประทาน สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับทุกอย่างล้วนเป็นค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น นะครับก็ต้องได้รับแรงสนับสนุนได้รับความร่วมมือนะครับจาก พี่น้องประชาชนนะครับคนไทยทั้งประเทศนะครับอ่ะพี่แจ็คปักเลขอ่าไม่ใช่ทีมเลข บัญชีให้แล้วผมปักให้แล้วนะปักหมุดให้แล้ว นะครับปักหมุดให้แล้วแล้วก็ แคปหน้าจอไว้ก่อน นะครับแคปหน้าจอไว้ก่อน
แต่มันน่าจะเป็นวอลละหกนะที่เขาพูดกันอ่ะเพราะว่าวอลเนี้ยมันรับไม่ได้
ขอบคุณใจส้มนะครับขอบคุณใจส้ม
ไม่ได้ยินจริง อันนี้เป็นพยานได้ แทน ข้าวอร่อยๆไหมคะ อะไรครับ ไก่ย่างสุดฟางนะไอ้แทนให้พี่บนรถใช่ไหม ป้าดูป้าดู เรื่องว่ารถขวาข้างหน้าไว้ทางไว้เออรถตรงกับรถเข้ารถ
ขอบพระคุณนะครับที่ร่วมบุญกันนะครับผมกล้าบอกได้ว่านะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องประชาชนนะครับจะไม่มีการเบิกออกมาจากบัญชีจนกว่าจะจบโครงการ นะครับ เราจะไม่เห็น statement ของการเบิกเลยแม้แต่สตางค์เดียว นะครับทุกอย่างจะถูกรวบรวมนะครับแล้วเปิดยอดให้เพื่อนสมาชิกให้ผู้สมาชิกให้คนทั้งประเทศได้รับรู้และเราจะร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายเพื่อสูงผู้สูงอายุผู้ป่วยที่ถูกทอดทิ้งนะครับไม่มีใครดูแลนะครับหรือแม้กระทั่งพระภิกษุสงฆ์ นะครับเหล่าศิลปินดาราคนในวงการบันเทิงนะครับพี่น้องมูลนิธิ ร่วมกตัญญูนะครับที่บั้นปลายชีวิตนะครับไม่มีใครดูแลสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะเอาเข้าไปอยู่ในบ้านสุขสุดท้ายนะครับโดยเฉพาะพี่น้องอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูหลายคนนะครับที่บั้นปลายชีวิตนะครับทั้งชีวิตอุทิศมาเพื่อสังคมนะครับแต่เมื่อยามเขายากลำบากในวัยชรา ในยามเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแต่กลับไม่มีใครดูแลเขานะครับคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์จึงตั้งใจว่านะครับจะเอาคนเหล่านี้แหละเข้าไปดูแลอย่างดีนะครับ อย่างมีความสุขนะครับจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายอย่างมีความสุขนะครับจะบอกว่าตายก็ตายอย่างมีความสุขเช่นกัน นะครับ วิ่งเส้นมิตรภาพนะครับตอนนี้ ถึงแถวแถวกลางดงเลยกลางดงไปแล้วนะครับ จากกทมนะครับวิภาวดีขาออกนะครับวิภาวดีขาออกสู่ พหลโยธินนะครับสระบุรีนะครับขวามิตรภาพ นะครับมุ่งหน้าเข้าสู่นครราชสีมานะครับใช้สองสองหกเข้าสู่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ นะครับ เห็นไหมว่ารถติดแค่ไหนเห็นครับ ไอ้รถติดเนี่ยเพราะมันเป็นช่วงขึ้นเนินนะรถติดเนี่ยมันเป็นช่วงขึ้นเนินแล้วรถมันเยอะ นะครับเขาวิ่งกันอยู่ใหญ่ทางคุณเห็นไหม เออนะ นะครับ อ้าวถึงไหน ชื่ออะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอ่านไม่เห็น เออเห็นไหมเขาวิ่งกันอยู่หลายทางวิ่งอยู่หลายทางเลย นะครับ ไม่บล็อกไม่บล็อกนะให้มันอกแตกตายไปเลย นะครับให้ดูอกแตกตายไปเลยอยากดูดูอกแตกตายไปเลย นะครับ อืม นี่ขนาดวิ่งหลายทางนะ ไอ้เวลารถจอดนะครับเวลาคุณจอดซื้อข้าวจอดเยี่ยวข้างทางเนี่ย นะรถชะลอตัวเนี่ยไม่คิด นะครับ ไปนั่งถามตัวเองว่าเคยทำประโยชน์ให้กับใครหรือยัง นะครับถ้ายังก็อย่ามาอคติกับใคร นะครับ นะ ถ้าดูแล้วมันทุกข์ดูแล้วมันไม่สบายตาก็อย่าดูนะครับ มีปัญญาเติมเงินใช้อินเทอร์เน็ตมีปัญญาซื้อโทรศัพท์ก็ใช้ให้มันคุ้มนะครับใช้ให้มันเกิดประโยชน์ นะครับ แหมเข้ามาดูเว็บเดียวบอกรถติดเห็นไหมรถติดรถติดแหม นะครับ คือไม่ตอบโต้ก็ไม่ได้นะไม่งั้นก็เม้นป่วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับบางที หลายคนผมบอกว่าผมไม่ได้คือไม่ได้รับเฉพาะคอมเมนต์ที่อวย นะครับแต่การคอมเมนต์ที่มันมันมันขัดหูขัดตาเนี่ยมันขัดกับความเป็นจริงเนี่ย นะครับมันก็ มันก็เกินไปนะมันก็เกินไปคือถ้าไม่ชอบก็ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเท่านั้นเองนะครับ ขอบัญชีอีกครั้งอ่ะพี่แจ็คจ๋าใครมีเลขบัญชีพี่แจ็คยังอยู่ไหมจ๊ะ พี่แจ็คจ๋าขึ้นบัญชีให้ต้นอีกรอบหนึ่งจ้ะ อ่าขอบคุณครับนี่นะพี่แจ็คน่ารัก อันนี้นะปักหมุดเดี๋ยวผมปักหมุดให้นะสมาชิกใน TikTok นะจ๊ะ แคปหน้าจอนะแล้วก็ร่วมบุญอนุโมทนาบุญด้วย นะครับเพราะว่าผมพิมพ์ไม่ได้แล้วก็พิมพ์เป็นตัวเลขไม่ได้นะครับ แคปหน้าจอแล้วอ่านนะครับแล้วก็ร่วมบุญ นะครับ เออสมาชิกว่าถ้ารถไม่ติดแล้วจะไปยังไงจริงถ้ารถไม่ติดแล้วจะไปยังไง นะครับ <laughs> จริงๆไม่อยากจะใช้คำแรงนะเดี๋ยว เอ ไอ มันบดอครับผม สวัสดีเพื่อนสมาชิกใน TikTok นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า
จะวิ่งภูเขาใหญ่ดีกว่าพี่ไม่งั้นโอเค
นะครับ นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเพื่อนสมาชิกนะครับ ก็ ร่วมบุญกันนะครับร่วมบุญกันนะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ เจอฝนไหมเมื่อวานเจอแต่ แต่ต้องบอกว่าเหมือนเหมือนเทวดาเป็นใจนะครับตกล่วงหน้าไปก่อนนะตกล่วงหน้าไปก่อนแต่วันนี้ก็ ครึ้มๆนะครับวันนี้ก็ครึ้มๆเหมือนกันนะครับครึ้มๆเหมือนกัน ตอนนี้ถึงอโศกใช่ไหม นะครับถึงอโศกตรงก่อนถึงปากช่อง นะครับก่อนถึงปากช่อง แต่ว่าแดดแรงนะแดดแรงมากผมจ้องหน้าจอจนปวดตาแล้วเหมือนกัน นะครับ ปางอโศกอ๋อเขาเรียกปางอโศกใช่ไหม แถวนี้เขาเรียกปางอโศก เมื่อวานนะเมื่อวานตอนเย็น นะครับตอนค่ำที่เข้าไปที่ตลาด ไหน นะครับตลาดปากช่องไนท์พลาซ่านะครับต้องบอกว่านะครับช่วยกัน นะครับส่วนอีกหนึ่งท่านเนี่ยผมจำชื่อพี่แกไม่ได้นะครับเดี๋ยวซูมให้ นะครับเดี๋ยวซูมให้ นะครับ อะไรเนี่ยคุณเหี่ยวแบบเราเนี่ยอะไรเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ชอบผมก็ไม่ต้องดูครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าบางทีผมตอนนี้ผมไลฟ์อยู่หลายหลายช่องทางนะครับการตอบโต้ไม่ได้ตอบโต้อยู่ช่องทางเดียว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ชอบผมนะครับไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็น้อมรับคำติชมนะครับแต่อย่างที่บอกว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับก็ต้องชี้แจงนะครับถ้า